ลองใช้เงินให้ต่ำกว่าฐานะตัวเองอ่ะก็จะเก็บเงินได้ปัจจุบันเนี่ยนะคนส่วนใหญ่เลยเงินเดือนเพิ่มค่าใช้จ่ายก็เพิ่มเราลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนว่าเงินเดือนเพิ่มแต่ค่าใช้จ่ายเท่าเดิมอ่ะลองขึงค่าใช้จ่ายให้มันเท่ากับช่วงแรกของการทำงานอ่ะอีก20ปีอ่ะรับรองได้แทบจะไม่ต้องลงทุนใดๆเลยแค่ทำแค่นี้แล้วลองเก็บเงินไปเรื่อยๆอ่ะเราจะมีเงินหนึ่งก้อนสำหรับไปลงตราสารหนี้ในเวลานู้นก็ยังได้
อืม อืม
ถ้าบางคนแบบไม่อยาก take risk อะไรเลยเนาะคือเราก็มองว่าเอ้ยเราสามารถเก็บเงินในทุกๆวันค่าใช้จ่ายเราขึงเลยเราใช้แบบเนี้ยแต่เราก็เก็บทุกๆวันไปเก็บใส่แบงก์ 0.5 อะไรก็ไม่เป็นไรก็เก็บไปเรื่อยๆอันเนี้ยมันเป็นการ save ระดับหนึ่งนะเพราะว่าหลายๆคนเนาะถ้าเกิดเราลองนึกถึงคุณปู่คุณย่าเราเนาะพวกท่านเขาก็ไม่รู้จักหรอกลงบิตคอยมันเล่นหุ้นบางคนไม่มีเลยชีวิตนี้ฉันมีแต่ทำมาหากินแล้วก็เก็บเงินฝากเงินฝากแบงก์ซื้อสลากออมสินซื้อสลากธกส enough แค่นี้เลยแต่เขาสามารถมีเงินหนึ่งก้อนในบั้นปลายชีวิตได้เรามองว่ามันเป็นอีกทางนึงเนาะเพราะว่าคนที่มีความมั่งคั่งหรือคนที่มีอิสรภาพทางการเงินอ่ะไม่จำเป็นต้องแบบต้องรวยเนาะแต่เขาสามารถใช้ชีวิตได้แบบไปเรื่อยๆของเขาได้ในวันที่ตัวเองเกษียณ